เจาะข่าวร้อน ล้วงข่าวลึก
ค่ะคุณผู้ชมคะกลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการนะคะในช่วงนี้ค่ะเราจะไปติดตามประเด็นทางด้านเศรษฐกิจกันนะคะและณขณะนี้ค่ะคุณผู้ชมคะก็ต้องบอกนะคะว่าเสียงบ่นของประชาชนเกี่ยวกับในเรื่องของภาวะราคาสินค้าที่แพงขึ้นนะคะก็ถือว่าดูจะกลายเป็นเรื่องปกติไปแล้วล่ะค่ะเนื่องมาจากว่าแม้ว่าจะมีการออกมาโอดครวญขอให้รัฐบาลนั้นดำเนินการอย่างหนึ่งอย่างใดเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะแต่ว่าทางรัฐบาลเองก็ไม่สามารถที่จะดำเนินการใดๆได้โดยให้เหตุผลว่าราคาสินค้าที่ปรับขึ้นนั้นเป็นไปตามต้นทุนของราคาน้ำมัน และขณะเดียวกันค่ะก็ออกมาย้ำด้วยนะคะว่าราคาสินค้าบางชนิดนั้นลดลงกว่าเมื่อปีก่อนด้วยซ้ำโดยก่อนหน้านี้ค่ะนายบุญทรงเตริยาภิรมย์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ได้เคยกล่าวไว้ในรายการรัฐบาลยิ่งลักษณ์พบประชาชนเมื่อวันที่ 24 มีนาคมที่ผ่านมาถึงราคาสินค้าอุปโภคบริโภคมีราคาแพงโดยกล่าวว่าจากการส่งคณะทำงานลงไปติดตามตลาดสดต่างๆช่วง 2 สัปดาห์ที่ผ่านมาพบว่าอาหารสดมีราคาลดลงบางชนิดลดลงเกือบ 50% ขณะเดียวกันทางกระทรวงก็ได้สำรวจและขึ้นบัญชีผู้ค้าคนกลางว่ามีจำนวนเท่าใดเพื่อที่จะตรวจสอบว่าขายบวกราคาสูงเกินไปหรือไม่ทั้งนี้มั่นใจว่าราคาสินค้าทุกอย่างลดลงหมดแล้วแม้กระทั่งน้ำมันปาล์มที่ปีที่แล้วก็ราคาอยู่ที่ 47 บาทแต่ปีนี้ราคา 42 บาททั้งนี้จึงอยากจะเน้นย้ำให้เห็นว่าโดยข้อเท็จจริงกับสิ่งที่ถูกกล่าวหานั้นเป็นคนละเรื่องกัน ของที่ขึ้นราคานับว่าค่อนข้างต่ำแต่ของที่ลดลงจะเห็นว่าลดลงเยอะมาก ค่ะคุณผู้ชมคะซึ่งก็สวนทางกับผลสำรวจสถานภาพหนี้ภาคครัวเรือนของทางมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยนะคะที่พบว่าปัจจุบันค่ะประชาชนนั้นก็มีแนวโน้มก่อหนี้ภาคครัวเรือนสูงขึ้นขณะที่ความสามารถชำระหนี้นั้นก็ลดลงนะคะโดยสาเหตุมาจากราคาของแพงนั่นเองค่ะ โดยทางด้านของนายวชิระคุณทวีเทพอาจารย์ประจำศูนย์พยากรณ์เศรษฐกิจและธุรกิจมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยเปิดเผยผลสำรวจสถานภาพหนี้ภาคครัวเรือนจากการสำรวจกลุ่มตัวอย่าง 1,237 รายพบว่า จำนวนหนี้เฉลี่ยของครัวเรือนและการผ่อนชำระนะคะในปีนี้มูลค่าหนี้เฉลี่ยอยู่ที่ 168,517 บาท 16 สตางค์ต่อคนเพิ่มขึ้น 5.7% เมื่อเทียบกับปีก่อนและในจำนวนนี้เป็นการกู้ยืมในระบบ 53.6% และนอกระบบ 46.4% ขณะที่ปี 2554 มูลค่าหนี้เฉลี่ยอยู่ที่ 59,432 บาทนะคะ 23 สตางค์ซึ่งเพิ่มขึ้น 5.3% เมื่อเทียบกับปีก่อนหน้า และก็เป็นการกู้ในระบบ 54.2% กู้นอกระบบ 45.8% ขณะที่ความสามารถในการชำระหนี้ในรอบปีที่ผ่านมานั้นนะคะผลสำรวจส่วนใหญ่ 79.8% พบว่ามีปัญหา ส่วน 20.2% พบว่าไม่มีปัญหาค่ะโดยสาเหตุของการเป็นหนี้ส่วนใหญ่แล้วนะคะก็ 31.1% เพื่อที่จะใช้จ่ายทั่วไปขณะที่ 27.4% เพื่อที่จะลงทุนประกอบธุรกิจประกอบอาชีพ ส่วน 27.4% นะคะเพื่อที่จะซื้อทรัพย์สิน และ 10.7% ค่ะเพื่อเป็นหนี้ในการซื้อบ้านขณะที่หนี้จากน้ำท่วมใหญ่เมื่อปีที่ผ่านมานะคะก็อยู่ที่ 7.2% ค่ะและสาเหตุอื่นๆก็อยู่ที่ 1.2% ทั้งนี้ทางด้านของอาจารย์ธนวัฒน์พลวิชัยผู้อำนวยการศูนย์พยากรณ์เศรษฐกิจและธุรกิจมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยก็กล่าวนะคะว่าปัญหาหนี้สินภาคครัวเรือนที่เพิ่มขึ้นสาเหตุสำคัญนั้นก็มาจากค่าครองชีพที่สูงขึ้นและแม้จะมีการปรับค่าจ้างแรงงาน300 บาทหรือ 40% แต่ราคาสินค้าที่สูงก็ทำให้ประชาชนไม่รู้สึกว่าเศรษฐกิจดีขึ้นซึ่งรัฐบาลจะต้องเร่งดูแลราคาพลังงานไม่ให้เป็นแรงผลักให้ราคาสินค้าเพิ่มขึ้น นอกจากนี้ปัญหาค่าครองชีพที่สูงทำให้การออมนั้นน้อยลง ขณะเดียวกันค่ะสถานการณ์ค่าเงินบาทที่อ่อนค่าขึ้นที่เกิดขึ้นอยู่ณขณะนี้นะคะซึ่งก็อาจจะส่งผลกระทบต่อผู้ประกอบการได้ซึ่งทางด้านของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังค่ะก็ได้ออกมากำชับให้ทางธนาคารแห่งประเทศไทยไปดำเนินการให้ค่าเงินบาทนั้นอ่อนค่ามากกว่านี้ค่ะ โดยก่อนหน้านี้นะคะทางด้านของนายกิตติรัตน์ ณ ระนองรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีคลังก็ระบุว่าในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังก็อยากจะส่งสัญญาณให้ค่าเงินบาทอ่อนค่ามากกว่านี้และไม่อยากเห็นเงินทุนต่างชาติไหลเข้ามาในประเทศไทยมากๆจนทำให้ค่าเงินบาทแข็งค่าขึ้น เพราะจะส่งผลให้นักลงทุนต่างชาตินั้นเข้ามาเก็งกำไร ทั้งนี้ค่ะจึงอยากจะให้ธนาคารแห่งประเทศไทยนั้นลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายได้มากกว่าปัจจุบัน แต่ทางด้านของนายประสานไตรรัตน์วรกุลนะคะผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยค่ะกลับระบุนะคะว่าส่วนตัวนั้นก็ไม่เห็นด้วยค่ะกับแนวคิดของทางนายกิตติรัตน์ ณ ระนองรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะคะที่ต้องการจะเห็นทางธนาคารแห่งประเทศไทยนั้นดำเนินการนโยบายให้ค่าเงินบาทนั้นอ่อนค่าค่ะโดยให้เหตุผลนะคะบอกว่าเพราะว่าปัจจุบันนั้นทางธนาคารแห่งประเทศไทยได้ใช้อัตราแลกเปลี่ยนลอยตัวแบบมีการบริหารจัดการซึ่งก็ยืดหยุ่นตามกลไกตลาดอยู่แล้วยกเว้นในช่วงที่ค่าเงินบาทแข็งค่าและอ่อนค่าแบบฮวบฮาบโดยไม่ได้เกิดจากปัจจัยพื้นฐานดังนั้นธนาคารแห่งประเทศไทยจะเข้าไปดูแล และส่วนตัวก็เชื่อว่าเงินบาทที่ยืดหยุ่นไม่ได้เป็นอุปสรรคต่อการค้าและก็การลงทุนของภาคธุรกิจแต่อย่างใด ขณะเดียวกันนะคะก็มีความเห็นจากทางด้านของนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์และผู้นำฝ่ายค้านโดยนายอภิสิทธิ์กล่าวว่าคนที่ไม่ควรพูดอะไรเลยก็คือนายกิตติรัตน์ไม่ใช่คนอื่นเพราะต้องการพูดอะไรก็ควรจะพูดภายในหรือไม่ก็ควรที่จะหารือกับทางผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยเพราะจะต้องไปประเมินผลดีผลเสียแต่ไม่ใช่จะต้องออกมาพูดกล่าวในลักษณะดังกล่าวเพราะถือว่าเป็นเรื่องที่สุ่มเสี่ยงต่อการเก็งกำไรในตลาดค่ะ
คือคนที่ไม่ควรพูดเนี่ยคือคุณกิตติรัตน์นะครับ ไม่ใช่คนอื่น อยากจะพูดไปพูดภายในกับธนาคารแห่งประเทศไทยไปประเมินกันเอง ผลดีผลเสียค่าเงินอ่อนเงินแข็งอยู่ที่ไหนอย่างไรไปว่ากันภายใน นะครับ แต่ไม่ใช่เรื่องที่ ออกมาแล้วก็สุ่มเสี่ยงต่อการให้เกิดการเก็งกำไรในตลาดนะครับ ถ้าคนเขาเชื่อคุณกิติรัตน์นะครับ ปั่นป่วน แต่ว่าถ้าไม่เชื่อก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ ถ้าปั่นป่วนแล้วเนี่ยใครจะรับผิดชอบนะครับ แล้วดีไม่ดีเนี่ย มันก็จะส่งผลกระทบต่อเสถียรภาพในภาพรวมนะครับ ไม่นับว่า มันจะทำให้เปิดโอกาสให้มีการเก็งกำไรนะครับ แสวงหาผลประโยชน์กันในวิธีนี้ด้วย
คือคุณกิตติรัตน์เนี่ยกลับอ้างว่าการทำให้บาทอ่อนเนี่ยจะลดการเก็งกำไร มันเป็นตรรกะที่สวนทางกันหรือเปล่า
นั่นแหละครับ คือ ถ้าเกิดธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยเขาพยายามที่จะดูแลว่าตลาดเนี่ยมันสะท้อนปัจจัยพื้นฐานอยู่แล้ว มันก็ไม่มีการเก็งกำไร อย่างมากก็คือเข้าไปแทรกแซงเพื่อลดความผันผวน นะครับ เพราะฉะนั้นจะมาพูดอย่างนี้ก็คงถ้าพูดอย่างนี้ก็เท่ากับว่าธนาคารแห่งประเทศไทยกำลังไปจงใจฝืนตลาด
ส่วนการกำหนดค่าเงินบาทว่าควรจะอยู่ที่ราคา 32 หรือ 34 บาทเหมือนถอยประเทศไทยกลับไปในช่วงสถานการณ์ปี 2540 หรือไม่นั้นนายพิสิทธิ์ก็กล่าวนะคะว่า ถือว่าเป็นความพยายามที่จะหาคำตอบให้กับธุรกิจส่งออกที่คิดว่าเป็นเรื่องง่ายที่จะทำแต่ในภาวะเดียวกันที่รัฐบาลกำลังโวยวายเรื่องราคาน้ำมันโลกหากปล่อยให้ค่าเงินอ่อนค่าลงโดยจงใจ 3-4 บาทก็จะต้องคำนวณว่า ค่าน้ำมันจะแพงขึ้นลิตรละเท่าใดดังนั้นการพูดของนายกิตติรัตน์นั้นไม่เกิดผลดีก็คือ 1. ทำให้ตลาดผันผวน 2. เป็นสิ่งที่ก้าวล่วงการทำงานของธนาคารแห่งประเทศไทย 3. ไม่ส่งเสริมความเชื่อมั่นทั้งในแง่ของการบริหารจัดการและนโยบายทางเศรษฐกิจค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะและจากปัญหาที่เกิดขึ้นจากภาวะสินค้าราคาแพงนี้นะคะที่ได้ส่งผลกระทบกับประชาชนเป็นจำนวนมากทางด้านรัฐบาลเองค่ะก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะคะโดยได้ทำโครงการโชห่วยช่วยชาติภายใต้ชื่อโครงการร้านถูกใจนะคะที่จะเริ่มเปิดรับสมัครโชห่วยร่วมโครงการร้านถูกใจในวันที่ 2 เมษายนนี้ค่ะโดยจะมีการเดินหน้าเฟสแรกนะคะจำนวน 2,000 แห่งทั้งในเขตกรุงเทพมหานครและปริมณฑลรวมทั้งสิ้น 15 จังหวัดใหญ่ด้วยค่ะ โดยทางด้านของนายบุญทรงเตริยาภิรมย์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เปิดเผยว่าที่ประชุมคณะกรรมการปัญหาแก้ไขที่ออกมาแก้ไขเรื่องค่าครองชีพประชาชนก็ได้มีมติตั้งคณะอนุกรรมการขึ้นมา2ชุดโดยชุดแรกมีอธิบดีกรมการค้าภายในเป็นประธานซึ่งจะทำหน้าที่กำกับดูแลนโยบายและกำหนดมาตรการต่างๆในภาพรวมและคณะอนุกรรมการจังหวัดมีผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธานกำกับดูแลในระดับจังหวัดและพิจารณาเลือกร้านค้าที่จะเข้าร่วมโครงการซึ่งจะเริ่มเปิดรับสมัครร้านค้า ในวันที่ 2 เมษายนนี้เป็นต้นไป และในระหว่างนี้คณะอนุกรรมการก็จะเร่งพิจารณารูปแบบร้านค้าและตราสัญลักษณ์ของโครงการร้านถูกใจให้แล้วเสร็จภายในสัปดาห์หน้าก่อนที่จะมีการเปิดรับสมัครและก็เริ่มเปิดโครงการให้ทันตามกำหนดระยะแรกนะคะคือในวันที่ 19 เมษายนนี้ ซึ่งตามแผนของการดำเนินโครงการที่จะเปิดร้านค้าถูกใจ 10,000 แห่งทั่วประเทศนั้นระยะแรกจะเริ่มเปิดในเขตกรุงเทพมหานครและปริมณฑลรวมทั้งจังหวัดขนาดใหญ่ 15 จังหวัด 2,000 แห่ง จังหวัดละประมาณ 30-40 ร้านซึ่งก็จะขึ้นอยู่กับพื้นที่ของตำบลนั้นๆถ้าหากเป็นขนาดใหญ่พื้นที่ขนาดใหญ่ก็อาจจะมีมากกว่า 1 แห่งตามความเหมาะสม ทั้งนี้ค่ะส่วนระยะที่2นะคะก็จะเปิดให้ครบในส่วนที่เหลืออีก 8,000 แห่งในวันที่ 1 พฤษภาคมนี้ค่ะ และสำหรับงบประมาณในการสนับสนุนร้านค้าจะเป็นการเข้าไปสนับสนุนชั้นวางสินค้าซึ่งร้านที่เข้าร่วมโครงการก็จะต้องมีพื้นที่จำหน่ายสินค้าถูกใจ 6 ตารางเมตรสำหรับร้านค้าปลีกและ 3 ตารางเมตรสำหรับร้านค้าอาหารธงฟ้า รวมทั้งในการสนับสนุนด้านการตกแต่งร้านค้านะคะซึ่งก็คาดว่าจะใช้งบร้านค้าละ 10,000 บาทค่ะ ทั้งนี้ค่ะในเรื่องของคุณสมบัติของผู้เข้าร่วมโครงการนะคะก็จะต้องเป็นร้านค้าปลีกรายย่อยที่จำหน่ายสินค้าอุปโภคบริโภคร้านค้าอาหารธงฟ้าร้านค้าสหกรณ์ที่ประกอบธุรกิจอยู่แล้วในปัจจุบันโดยเป็นเจ้าของกิจการสินค้าตามโครงการก็จะต้องมีสถานที่จำหน่ายเป็นอาคารถาวรค่ะมีพื้นที่สำหรับจัดวางสินค้าถูกใจอย่างน้อย 6 ตารางเมตรสำหรับร้านโชห่วยนะคะและ 3 ตารางเมตรสำหรับร้านอาหารธงฟ้าและก็จะต้องอยู่ในแหล่งชุมชนค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะและนี่ก็เป็นอีกหนึ่งนโยบายอีกหนึ่งโครงการนะคะที่ทางรัฐบาลได้นำมาช่วยเหลือในเรื่องของค่าครองชีพพี่น้องประชาชนค่ะที่กำลังประสบปัญหาอยู่ณขณะนี้กับราคาสินค้าแพงนั่นเองนะคะเดี๋ยวช่วงนี้ค่ะเราจะไปติดตามข่าวต้นชั่วโมงกันสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาเจาะข่าวร้อนล้วงข่าวลึกกันต่อค่ะ
เจาะข่าวร้อน ล้วงข่าวลึก